รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ประกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิพยประกันภัย
เริ่ม สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทร หนึ่งเจ็ดสามหก
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะ คุณค่าดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
<laughs> อุ๊ย ข้าเจอแล้ว หีบสมบัติ ว้าย อ้า
นั่นเองก็
ว้าย เฮ้ยเปล่าเปล่าเปล่าข้าเปล่า
นี่จะทำอะไรเนี่ย ไม่ขโมยได้ไงเห็นยกสมบัติอยู่เนี่ย
ก็ก็
คิดรู้รู้ไหมว่าในนี้คืออะไร
ไม่รู้ก็ก็ก็ข้าแค่เห็นว่ามันเหมือนหีบที่ประเทศข้าข้าก็จะมา
เอาดูซิว่ามันคืออะไร
หาสมบัติ
ไหนดู
ฮะ เฮ้ย
เอาไหมอย่างเงี้ยจะเอาอะไร
ไม่เห็นมีสมบัติสักชิ้น
ก็นี่แหละมันสมบัติ
ไหน
มันคืออาหารของคนทั้งประเทศ
ไหนเนี่ยมันไม่เห็นมีค่าเลย
เมล็ดพันธุ์ของข้าเนี่ยมันเป็นเมล็ดพันธุ์อาหารมีหลากหลายชนิดมากมายไม่ได้
เหรอ
เจ้าเนี่ย ขอข้าดีๆข้าก็ให้
ข้าจะเอาไปทำอะไรเม็ดทงเม็ดถั่วเม็ดอะไรก็ไม่รู้
เองไม่ต้องเอาไปขนาดนี้เองเอาไปแค่สองสามเมล็ดก็สร้างชีวิตให้เองได้แล้วไปปลูกไปขยายพันธุ์ให้มันดี เมล็ดพวกเนี้ยมันจะเป็นอาหารพืชผักปลอดภัยให้เองกินนี่แหละ
งั้นเจ้าช่วยสอนข้าทำด้วยเถิด
เอางั้นเองเก็บไว้ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมข้าจะไปสอนเองทางนู้น ไปปิดประตูให้เรียบร้อย
อุ้ย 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 ทำไมเจ้าถึงมีขุมทรัพย์เยอะแยะขนาดนี้เจ้าไปเอามาจากไหนกัน
อ่ะก็ขุมทรัพย์ของข้าข้าก็ต้องผลิตเองสิ
อุ้ย
ข้าผลิตเนี่ยสร้างหลายๆอย่างเนี่ย ก็เพื่อประเทศชาติของเราประชากรของเราจะได้มีอาหารที่มั่นคง
อืม
ได้มีเมล็ดพันธุ์ทานอาหารเนี่ยมากมายหลากหลายไม่ต้องไปซื้อสามารถพัฒนาพันธุ์เองได้ปลูกต่อได้
แล้วเจ้าเอามาจากไหน
ท่านพ่อของข้าเนี่ย ทำเมล็ดพันธุ์ทำการเกษตรอยู่แล้ว
อืม
เมล็ดพันธุ์มากมายก็ถูกขยายไปจำนวนมากเมล็ดพันธุ์ก็มีความหลากหลายข้าเนี่ยปลูกไม่หมดหรอก
โอ้ย
แต่ละปีข้าก็ทิ้งนะ จนข้าได้มาเจอเกษตรกรมากมายเนี่ยในประเทศของเราเนี่ยมีความสนใจเข้ามา
อืม
ข้าก็เลยเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็เลยแจกจ่ายไป
แต่โจรสลัดอย่างข้าก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าเจ้าน่ะเก็บเมล็ดพันธุ์แบบนี้เอาไปแจกนานหรือยัง
ก็นานแล้วนะข้าทำมาเนี่ยในระยะเวลาเจ็ดปีก็แจกหน้าเฟซตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพอคนสนใจมากก็เลยคิดสร้างธนาคารเมล็ดพันธุ์ของแผ่นดินขึ้นมา
อืมหลังจากสร้างกลุ่มธนาคารเมล็ดพันธุ์มาเรียบร้อยสมาชิกตรงนี้เยอะขนาดไหนแล้ว
ตอนนั้นนะยังตอนที่สร้างอ่ะสามเดือนยังไม่เอาสมาชิกอยู่คนเดียวในธนาคาร
อืม
อยู่คนเดียวเพื่อสร้างฐานของเราให้ให้เขาดู
อืม
พอสามเดือนแล้วก็ถึงเปิดเป็นกลุ่มสาธารณะ
อืมปัจจุบันเจ้าสร้างมากี่ปีและตอนนี้สมาชิกเยอะขนาดไหนแล้ว
ก็ตอนนี้ก็เข้าปีที่หกสมาชิกก็กว่า เจ็ดหมื่น คนละ
หกปีสมาชิกเจ็ดหมื่นกว่าคนแล้วเจ้าจะไปเอาเมล็ดพันธุ์ที่ไหนมาแจกจ่ายคนเจ็ดหมื่นกว่าคนได้ครบถ้วน
ก็ระหว่าง สองสาม ปีแรกเนี่ยเราก็สร้างความมั่นคงโดยที่ว่าให้เขาไปปลูกแล้วก็คิดว่าของเขาอะพอแล้วมีเยอะแล้วเขาก็คืน
อ๋อ
มันก็เกิดการกระจายตัวเมล็ดพันธุ์มันก็มีจำนวนมากเพราะเราไม่ได้ผลิตคนเดียวแล้วเรามีฐานผลิตืทั่ว
อ มเจ้าไม่ได้ทำคนเดียว
ใช่
คนที่เขาเอาไปแล้วไปปลูกเขาก็ทำแบบนี้ด้วย
ใช่แล้ว
มันก็เลยกลายเป็นกลุ่มที่ยิ่งใหญ่มโหฬาร่ขุมทรัพย์มันก็กระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดินโอ้
ใช ถูกต้องโอ้โห
ย
เป็นไง
เจ้าต่อไปนี้ข้าจะกลับเนื้อกลับตัวจะเลิกเป็นโจรสลัด
ที่เองมาบอกข้าเนี่ยเองจะเอาอะไร
ข้าก็อยากเอาเมล็ดพันธุ์ของเจ้าไปขยายพันธุ์เจ้าจะไปขยายพันธุ์กับข้าไหม
ข้าไม่ไปหรอกเองคนเดียวก็เอาอยู่เองก็มีเพื่อนฝูงมากมาย
งั้นข้าต้องขอเมล็ดพันธุ์ของเจ้าไปขยายพันธุ์
นี่แหละทั้งกระบุงเนี่ยเองเอาไปเลย
อุ้ย
ปลูกได้ผลผลิตแล้วเองก็มาคืนค่าแค่
โอ้เต็มเลย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ
อุ้ยเต็มเลย <laughs> งั้นข้าลาละเจ้า ลาละทุกท่านข้าจะพาเมล็ดพันธุ์พวกนี้ไปให้พี่น้องโจรสลัดในประเทศของข้า บ๊ายบาย